สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้มาแชร์ไอเดียนะครับนะวิธีติดกล้องหลังรถยนต์นะครับนะด้วยตัวเองนะครับแบบง่ายๆเลยนะครับ ดูจบสามารถทำได้เลยนะครับ เราไปรับชมกันเลยครับ
นี่ก็มาดูเรื่องการต่อกล้องกันนะครับ กล้องมองหลังนะกล้องถอยหลังนะครับนะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับ สายนะสายตัวนี้จะมากับจอนะครับนะสายตัวนี้ นะเป็นสายสัญญาณนะครับนะ ก็ทำการต่อเข้ากับจอเลยครับจุ๊บนะฮะนี่นะครับ มันก็จะมันรู้อันไหนก็จะเสียบได้อันเดียวนะครับง่ายๆนะ มันเสียบได้แค่ช่องเดียว อย่างที่สองนะครับที่ต้องดูเลยก็คือ สายนะครับนะ เนี่ยสายพลุงพลังเลยนะครับนะแต่ว่าใช้แค่ เส้นเดียว นั่นก็คือเส้นสีน้ำตาลนะครับนะเส้นสีน้ำตาลนะฮะ จำไว้นะครับ เส้นสีน้ำตาลนะครับ บางทีนะครับ แต่ละรุ่นมันอาจจะสีไม่เหมือนกันนะสีคล้ายๆกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วส่วนมากจะใช้สีน้ำตาลนะครับนะเป็นสีสัญญาณนะ เรามาดูตัวกล้องกันบ้างนะครับนะ ตัวกล้องก็ อะไรก็ไม่ทราบนะครับ นะ ก็จะให้มานะครับสายสัญญาณนะฮะสายสัญญาณหัวสีเหลืองเนี่ยนะครับนะพร้อมทั้งสีแดง2อันนะครับ สีแดง2อันนี้นะครับนะ ยกไว้ก่อนนะครับ นำสาย สีเหลืองข้างหนึ่งนะครับ มาต่อกับ สีเหลืองนี่นะครับนะ แล้วนำสายสีแดงเนี่ย มาต่อกับสายสีน้ำตาล เนี่ยครับ ให้ได้อย่างนี้นะครับ อะไรอย่างนี้เสร็จปั๊บเก็บไปนะครับ นะ คราวนี้เอาตัวกล้องมานะครับ ตัวกล้องนะ ตัวกล้องนะครับ นำสีเหลืองต่อกับสีเหลือง นะครับ จากนั้นอุปกรณ์ที่ต้องมีอีกชุดหนึ่งเลยก็คือสาย ไฟนะครับนะฮะ สายไฟของตัวนี้นะครับสายไฟของตัวนี้นะฮะ นะของตัวกล้องนะครับ ก็เอามาเสียบไว้เลยครับนะ จากนั้น สีดำนะครับ สีดำให้ต่อกับกาว นะต่อกับกาวนะครับนะ สมมุติถ้าเป็นในรถก็เราก็ไปต่อกับตัวถังตรงไหนก็ได้ครับ สักจุดหนึ่ง นะ สีแดงนี่นะครับ มาต่อกับอันนี้ นะครับ ต่อตัวที่มาจากกล้องนะครับนะนี่กล้องนะครับ นะ มาต่อสีแดงข้างที่อยู่กับกล้อง นะครับ ต่อคู่กับไฟนี้ เป็นเอาปกติเนี่ยเราจะเอาตัวนี้เนี่ยนะครับไปต่อกับไฟถอยหรือว่าสัญญาณถอยอะไรพวกนี้นะครับนะเป็นตัวทิกนะบอกให้รู้ว่านี่ถอยหลังแล้วนะครับโดยที่สมมุติตอนนี้นะครับจ่ายไฟบวกให้มัน นะจ่ายไฟนี่มันก็เหมือนการทิกนะครับเหมือนเราเหยียบเบรกไอ้เยอะเหมือนเรา ใส่เกียร์ถอยนะครับไฟถอยหลังก็จะติด นะเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ ขออนุญาตลอกออกไปเลยแล้วกัน อาจจะต้องหาฟิล์มหาอะไรมาติดนะครับ นะ จากนั้นนี่นะครับสมมุติว่าเรา ไม่ไปสิจะไปไหนแล้วครับ ออกก่อน บางทีบางครั้งก็มีตึกตองตองเหมือนกันนะครับ เอาค้างเลย ตอนบูทใหม่ๆก็จะมีค้างๆบ้างนะครับ นะ เอานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็สมมุติว่าเราใส่เกียร์ถอยปุ๊บเกียร์ถอยก็คือจ่ายไฟ12โวลต์นี่ เนี่ยครับ นะมันก็จะมาแล้วครับ นะมาแล้วนะครับ แต่ตัวนี้กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอเห็นแล้วครับนะเราการถอยหลัง นะครับ นะเอาปลดเกียร์ออกนะครับปุ๊บมันก็จะกลับสู่สภาพปกติ นะ พอต่อเกียร์ถอยหลังใหม่ก็กลับไปใหม่ เนี่ยครับ แต่ผมว่าผมติงว่ามันค่อนข้างจะช้านะฮะ บางครั้งต้องเวลาจะถอยรีบๆนี้อาจจะต้องมีหยุดรอแป๊บหนึ่งนะครับ นะกว่าสัญญาณจะมานะ บางทีเราติดนิสัยถอยปุ๊บไปเลยนะครับ นะมันก็เป็นการดีอย่างให้เราได้ตรวจทานข้างหลังให้ปลอดภัยนะครับ นะบางทีเผื่อมีเด็กอะไรมาวิ่งเล่นแถวหลังรถนะครับมองไม่เห็น นะ ก็ติดตัวนี้ช่วยนะครับ นะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูนะครับนะใน Lazada Shopee มีครับมีทุกอันเลยนะครับนะสำหรับการรีวิวการติดตั้งกล้องถอยหลังขอบคุณครับ